แน่นอนวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันทำง่ายมากและที่สำคัญมันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของพวกเราคนเมืองเพราะเนื่องจากว่าทุกเช้าเนี่ยบางทีรีบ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 ปุ๊บไม่ทันได้ทานอาหารเช้า
ใช่ ถูก ใช่ ไม่ดีนะ
แต่ เออแต่กำลังจะบอกว่าเมนูอันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายใช้เวลาน้อยและที่สำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ทานเนี่ยมันให้พลังงานที่ดีมากๆเราเรียกเมนูนี้ว่าเป็นเมนูไมโล
ใช่ค่ะ ไมโล Committee อ่า
คอมเมติ ไหนลองสิฮะ
Committee อ่า
<laughs> งั้นเอางี้วันนี้เนี่ยขออนุญาตทำด้วย
อ่ะแสดงฝีมือ
ได้ไหม ได้เอางี้นะฮะไม่เสียเว่ลาเราเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเมนูนี้นะฮะ
ไม ค่ะ ค่ะ
ไมโลคอมเมติ
Committee
นั้นเริ่มกันเลยดีกว่าทำยังไงบ้าง
โอเค งั้นเดี๋ยวหนูเปิดไมโลให้เขย่าก่อนเนาะ
อืม มาใส่ไปเลยนะฮะ
ใส่ไมโลค่ะ
อื
อือหือแค่เทไมโลยังเลิศเลยอะกล้วยหอมค่ะ
ม อืมเอาเปลือกหรือเอาเนื้อฮะ
เอาเนื้อ
เอา โอเค
แน่ ส่วนความหวานเนี่ย เดี๋ยวต้องถามก่อน ตามสูตรแล้วของหนูเนี่ย แค่สามช้อนเจ๊ชอบหวานมากหวานน้อย
อืม ขอแค่สอง
อ่า โอเคเจ๊ใส่เลยค่ะ
อืม เอ๊ะแต่แอบคิดไปว่าหวานหน่อยๆก็ดีนะขอสามแล้วกันเออเออเออ
อ่ะขอสามแล้วกันโอเค เดี๋ยวใส่น้ำแข็งนะคะ เอาประมาณสี่ทัพพีนี้อะค่ะ ปิดฝาปั่นเลยค่ะ
อียา
แล้วก็ค่อยๆเริ่มจาก speed ต่ำๆไปหาสูง เอาให้เกล็ดละเอียดละเอียดเลย
อ่าอ่าอ่า
โอเคค่ะ เนียนกริบ
เสร็จแล้วฮะ
เทเลยค่ะ เดี๋ยวหนูตกแต่งให้ แล้วก็เอาวิปปิ้งครีมค่ะ
เดี๋ยวเราจะรู้กันเลยนะฮะว่าสองแก้วนี้แก้วไหนของเจ๊แหม่มและแก้วไหนของน้องบัวดูจากวิปครีมรู้แล้วล่ะ
ดูจากวิปครีม ตกแต่งอย่างสวยงามอีกเล็กน้อย
อ่า
นี่
นี่
ผงโกโก้ค่ะโรยให้แบบว่าสวยงามเล็กน้อย
อ่า เออหมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดแล้วค่ะ
เอ๊ะแล้วข้างหน้าคืออะไรฮะ
อันนั้นเอาไว้เสิร์ฟพร้อมกับนี่ไง
อ๋อเหรอ
ใช่
ขอหยิบเลยนะฮะนี่จะได้เห็นว่าเวลาทานอย่างนี้
ได้ค่ะ อ่า คู่กับอ่ะงั้นถอย
ถ้าปกติเรามีเวลาที่บ้านเนี่ยเราทำแบบนี้ก็จบแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาไปทานบนรถเราก็ใส่แก้วถูกไหมแก้วพลาสติกแก้วอะไรเป็นมักเออแล้วก็เอาเนี้ยไปทานคู่กันบนรถ
ใช่ ก็ใส่แก้วที่เออ ใส่ ใช่ ใช่
เก๋จะตาย
อิ่มและแค่เนี้ย
เออยังไม่ได้กินเลยเออขอขอชิมก่อนได้ไหมอืมอืมได้เลยฮะ
ยังไม่ได้กิน ขอชิมได้หลอดเลยค่ะเจ๊
อืม กล้วยหอมอ่ะ อืม อืม
อุ๊ยตาย เจ๊เจ๊เอิ่ม เอิ่ม
ทำไมอ่ะ
หลอดค่ะ
อ๋ออุ้ยขอโทษฮะ
<laughs>
<laughs> แหม
ก็ก็หนูก็อยากจะลองชิมฝีมือเจ๊
กระปก ก็ปกติ ปกติเท่าที่รู้จักบัวเนี่ยบัวไม่เคยใช้หลอดเลย เพราะบัวใช้
ใช้อะไร เรามีของเราเอง
ดูด <laughs> นึกว่าใช้สูตรกลิ่นไงอืม
ใช่ ไหนงั้นเราไหนเชียสบออ้าว่
นี เห็นไหมครับคุณผู้ชมแค่นี้เองใช้เวลาไม่นานเลยนะฮะและที่สำคัญคืออร่อยและมีประโยชน์มากๆด้วยนะฮะนะน้องบัว
ใช่ค่ะ
confirm ไหมคะ
confirm
นะอ่าละครับต้องไปทำกันดูกันแล้วกันนะฮะส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆนะฮะกับช่วงของเคล็ดลับขั้นเทพรอกันอยู่ครับ แล้วจน
เคล็ดลับขั้นเทพวันนี้จะมาเอาใจคนชอบปั่นกันนะคะ หมายถึงปั่นผลไม้นะคะ ใครที่ชอบทานผลไม้ปั่นเนี่ยแล้วมีปัญหาในการล้างทำความสะอาดโถปั่น วันนี้มีวิธีการง่ายๆค่ะ แค่ใส่น้ำเปล่าลงไป ลงไปในโถปั่นเลยนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำยาล้างจานลงไปนิดหน่อยแค่หยดสองหยดพอนะคะ อย่าเยอะมากไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฟองจะเยอะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปั่นได้เลย เขาก็จะปั่นเอาเศษ ผลไม้ลงมา เท่านี้ก็เป็นการทำความสะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเทแล้วก็ล้างน้ำเปล่าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้ง วิธีการง่ายๆแค่นี้ก็ทำความสะอาดเครื่องปั่นได้หมดจดแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเมนูวันนี้กับไมโลคอมมิตี้นะฮะอร่อยทำง่ายแล้วที่สำคัญคือทานได้ทุกคนในครอบครัวจริงๆนะครับ